สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับบทเรียนการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลข วันนี้นะคะก็จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้และทักษะพื้นฐานในการใช้เครื่องคิดเลขสำหรับช่วยหาคำตอบในบางกรณี หรือตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้ปุ่มจดจำการคำนวณกันค่ะ นักเรียนคะ พร้อมแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณนะคะ เรามารู้จักกับปุ่มจดจำการคำนวณกันก่อนค่ะ ปุ่มจดจำการคำนวณนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ปุ่มค่ะ นั่นก็คือจะมี MC M ลบ แล้วก็ M บวกค่ะ ซึ่งแต่ละปุ่มนั้นจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับปุ่ม M บวกนะคะ ก็จะใช้จดจำจำนวนก่อนที่จะกดปุ่มนี้ เพื่อนำไปเป็นตัวตั้งหรือตัวบวกในครั้งต่อไปค่ะ ปุ่ม M ลบนะคะ ปุ่ม M ลบจะจดจำจำนวนก่อนที่จะกดปุ่มนี้ เพื่อนำไปเป็นตัวลบในครั้งต่อไปค่ะ ต่อไปปุ่ม MC ค่ะ ซึ่งบางเครื่องนะคะก็อาจจะเป็น MR หรือว่า MRC นะคะเป็นปุ่มที่รวมผลลัพธ์ทั้งหมดค่ะ พร้อมแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาฝึกใช้ปุ่มจดจำผลลัพธ์จากการคำนวณกันค่ะ มาเริ่มที่ตัวอย่างแรกเลยนะคะ คุณครูจะนำโจทย์จากข้อปลายนะคะ ซึ่งเป็นโจทย์ที่อยู่ใน EP ก่อนหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยมาฝึกใช้ปุ่มจดจำการคำนวณกันค่ะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ นักเรียนต้องรู้ก่อนค่ะว่าจำนวนที่อยู่ด้านหน้านี้เราเรียกว่าอะไร เราเรียกมันว่าเป็นตัวอะไรคะ เป็นตัวตั้ง ส่วนจำนวนที่อยู่ในวงเล็บด้านหลังนี้ เราเรียกว่าตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียกว่าตัวลบนะคะ เมื่อนักเรียนรู้ตัวตั้งและก็ตัวลบแล้วนะคะ เราก็จะใช้ปุ่มจดจำการคำนวณได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือให้นักเรียนเนี่ยกดปุ่มที่มันเป็นตัวตั้งก่อน นั่นก็คือกด 397 354 603 และต่อด้วยกดปุ่ม M บวกค่ะ เพื่อให้มันจดจำว่านี่คือตัวตั้ง ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ก็ให้พิมพ์ตัวลบไปเลย กดเลยก็คือ 603 คูณ 3206 และตามด้วยเครื่องหมาย M ลบ เพราะว่ามันเป็นตัวลบ ส่วนขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็คือให้นักเรียนกดปุ่ม MC หรือว่า MR หรือว่าปุ่ม MRC นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้ผลลัพธ์ขึ้นมาค่ะ เราลองมาใช้เครื่องคิดเลขคิดไปพร้อมๆกันนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็กดตัวตั้งก่อน นั่นก็คือกด 397 354 603 และตามด้วย M บวกค่ะ ให้มันจำว่าเป็นตัวตั้ง ต่อไปเราจะกดปุ่มตัวลบแล้วนะคะ 603 คูณ 3206 และตามด้วย M ลบค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวลบ จากนั้นก็กดปุ่ม MC หรือว่า MR หรือว่า MRC เราก็จะได้ผลลัพธ์ขึ้นมาค่ะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายไหมเอ่ย อย่าลืมกดปุ่มยกเลิกหน้าจอด้วยนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้ว สำหรับวิธีการนี้นะคะก็จะง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากกว่า EP ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เพราะว่ากว่าจะได้คำตอบเนี่ยเราต้องจดคำตอบในวงเล็บก่อน แล้วก็มาหาคำตอบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าเราใช้ปุ่มจดจำการคำนวณเนี่ยเราก็จะคำนวณได้ทีเดียวรวดเดียวแล้วก็ได้คำตอบเลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ เช่นเคยค่ะ อันดับแรกนะคะ วงเล็บที่อยู่ด้านหน้านี้เราเรียกว่าตัวอะไรคะ เราเรียกว่าตัวตั้งนะคะ ส่วนวงเล็บที่อยู่ด้านหลังนี้เราเรียกว่าตัวอะไรคะ ตัวลบค่ะ เมื่อเรารู้ตัวตั้งกับตัวลบแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ก็ให้นักเรียนนะคะ กดปุ่มที่เป็นตัวตั้งก่อน นั่นก็คือ 714 คูณ 953 แล้วตามด้วย m บวกค่ะ เพื่อให้มันเป็นจำว่ามันคือตัวตั้งใช่ไหมคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ค่ะ กดปุ่ม 4258882 ลบ 3791779 นะคะ แล้วตามด้วย m ลบค่ะ เพื่อให้มันจดจำว่ามันคือตัวลบ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็แค่กดปุ่ม MC หรือว่าปุ่ม MR หรือว่าปุ่ม MRC นะคะ แล้วเราก็จะได้คำตอบขึ้นมาค่ะ เรามาคำนวณไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ กดปุ่มอะไรก่อนคะ 714 คูณ 953 แล้วตามด้วย m บวกค่ะ ให้มันเป็นตัวตั้งนะคะ ต่อไปกดปุ่ม 4258882 ลบ 3791779 มันเป็นตัวอะไรคะ ตัวลบก็กดปุ่ม m ลบค่ะ แล้วก็กดปุ่ม MC หรือว่า MR หรือว่า MRC นะคะ แล้วเราก็จะได้คำตอบขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ อย่าลืมกดปุ่มยกเลิกด้วยนะคะ หรือว่าปุ่ม CAL AC CE หรือว่าปุ่ม E นะคะ เพื่อให้มันล้างหน้าจอของเราค่ะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายไหมเอ่ย ตัวอย่างต่อไปค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ เช่นเคยค่ะ เราต้องรู้ก่อนนะคะ วงเล็บที่อยู่ด้านหน้านี้ เราเรียกว่าตัวอะไรคะ เราเรียกว่าตัวตั้ง ส่วนวงเล็บที่อยู่ด้านหลังนี้ เราเรียกว่าตัวบวกค่ะ เพราะว่ามีเครื่องหมายบวกอยู่หน้าวงเล็บนะคะ เมื่อเรามีตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เหมือนเดิมเลย กดปุ่มที่เป็นตัวตั้งก่อนนะคะ นั่นก็คือกด 1 1 1 7 4 5 5 หาร 1 2 3 แล้วตามด้วย m บวก เพื่อให้มันจดจำว่ามันคือตัวตั้ง ต่อไปขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็กด 368 คูณ 892 แล้วก็ตามด้วย m บวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวบวก ส่วนขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ก็แค่กดปุ่ม MC หรือ MR หรือว่า MRC นะคะ แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ขึ้นมาค่ะ เรามาฝึกใช้เครื่องคิดเลขไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ กดอะไรคะ 1 1 1 7 4 5 5 หาร 1 2 3 และตามด้วย m บวกค่ะ เป็นตัวตั้งนะคะ ต่อไป 368 คูณ 892 แล้วก็ตามด้วย m บวกค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวบวก หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม MC หรือว่าปุ่ม MR หรือว่าปุ่ม MRC นะคะ แล้วเราก็จะได้คำตอบมาค่ะ เมื่อได้คำตอบแล้วนะคะ อย่าลืมกดปุ่มยกเลิกเคลียร์หน้าจอด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะวิธีนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้านักเรียนฝึกใช้บ่อยๆเนี่ยรับรองว่านักเรียนจะติดใจค่ะ เพราะว่าคิดแค่ครั้งเดียวทีเดียวจบค่ะ สำหรับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะสำหรับปุ่มจดจำการคำนวณเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่า m บวกเนี่ยใช้แสดงตัวตั้งหรือตัวบวกใช่ไหมคะ m ลบใช้แสดงตัวลบ ส่วน MRC MR หรือว่า MRC นะคะก็จะเป็นปุ่มที่แสดงผลลัพธ์ขึ้นมาค่ะ เช่นเคยนะคะสำหรับการใช้เครื่องคิดเลขนี้นักเรียนจะต้องดูก่อนนะคะว่ามันเป็นเครื่องคิดเลขชนิดใด และสำหรับตัวนักเรียนเองเนี่ยควรใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจสอบคำตอบนะคะ แล้วก็ใช้เวลาที่เราจะคำนวณจำนวนที่เป็น จำนวนเยอะๆจำนวนมากนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ อย่าใช้เครื่องคิดเลขบ่อยจนเกินไปนะคะ ฝึกคิดด้วยตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบบทเรียนแล้วค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ และอย่าลืมฝึกใช้เครื่องคิดเลขด้วยค่ะ รับรองว่านักเรียนเนี่ยจะใช้เครื่องคิดเลขได้ชำนาญคล่องแคล่วรวดเร็วทันใจได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ